มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จากเหตุการณ์ทหารพรานร้อยทพ2610เหยียบกับระเบิดระหว่างปฏิบัติภารกิจลาดตระเวน ในพื้นที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ส่งผลให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บสูญเสียขาซ้ายหนึ่งนายก็คือสิบเอกธีรพลเพียขันทีอายุ 48 ปี วันที่ 12 สิงหาคม 2568 พลโทบุญสินภาคกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 เปิดเผยว่าเหตุเกิดในจุดแนววางรั้วลวดหนามทางด้านทิศตะวันตก ถ้าหันหน้าเข้าเขมรจะอยู่ฝั่งขวาของตัวปราสาท และห่างจากตัวปราสาทประมาณ 1 กิโลเมตร เรียกว่าช่องจุบตาโมก สันนิษฐานว่าเขมรลักลอบมาวางกับระเบิดช่วงที่ถอนกำลังทหารออกไป วันนี้ทหารไปตรวจสอบแนววางลวดหนามบริเวณดังกล่าว อยู่ในเขตแดนไทยเป็นเส้นทางที่ใช้ลาดตระเวนประจำอยู่ในฝั่งไทยอยู่แล้ว พลโทบุญสินกล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการยั่วยุ ผิดเงื่อนไขการหยุดยิง เพราะว่าการวางทุ่นระเบิดถือเป็นการยิงเหมือนกัน เราจะมีมาตรการตอบโต้และรายงานให้รัฐบาลรับทราบตามขั้นตอน หลังจากนี้จะนำไปสู่ขั้นตอนการประท้วงระดับสากล โดยพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบก ผบ.ทบ.ได้ขอข้อมูลเร่งด่วนเพื่อทำการประท้วงฝ่ายเขมรต่อไป แม้จะมีการประชุม RBC ไทยกัมพูชาครั้งต่อไป ไทยจะนำเครื่องทุ่นระเบิดนี้ไปหารือ และเชื่อว่ากัมพูชาคงไม่ยอมรับเหมือนที่เขาพูดใน GBC เมื่อเขาปฏิบัติเรื่องนี้เขาก็ไม่พูดถึงพลโทบุญสินกล่าว ถามว่าทางกัมพูชาไม่ยอมร่วมมือกับการเก็บทุ่นระเบิด หากทหารไทยเหยียบระเบิดแบบนี้ต่อไปพลโทบุญสินกล่าวว่าถ้าเหตุการณ์สงบเราก็ต้องให้ศูนย์เก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมเข้ามาดำเนินการเก็บกู้ แต่ถ้าไม่สงบก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราต้องตอบโต้ด้วยกำลัง เมื่อถามว่าเราได้เจรจาหยุดยิงไปแล้วมีผลหรือไม่ แม่ทัพบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของหน้างาน การเจรจาก็เจรจาไป เรามีสิทธิปกป้องและคุ้มครองกำลังพลของเราเช่นกัน ทางเราจะมีการปรับแผนในการลาดตระเวนเพื่อให้กำลังพลจะได้ไม่ต้องเสี่ยงกับทุ่นระเบิดที่ทางเขมรได้วางไว้ ทางเราเพิ่มการใช้กล้องวงจรปิดและใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่เข้าทำการเคลียร์เส้นทางลาดตระเวนแทนการใช้บุคคลในการควบคุมแต่ละพื้นที่เป็นการป้องกันกำลังพล นอกจากนี้จะเพิ่มการเฝ้าตัวระยะไกลขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่ง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ